สี่เรื่องนี้ของชาวลัคนาราศีมิถุน ถ้าทำได้ในสองเดือนนี้ จะรอดและสำเร็จแถมรวยมาก สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้อาจารย์เกรทเทวาก็อยากจะฝากบอกกับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ ว่ามีดาวพุธปะทะกับดาวราหูแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาที่ผ่านมาครับ และอยู่ยาวนานไปจนถึง สอง มิถุนายนเลยนะครับ ก็เรียกว่า สอง เดือนเต็มๆเลยครับตรงนี้ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ ดาวพุธจะมีการเดินถอยหลังวิปริตพักองศาหรือรีโทเกตนั่นเองนะครับ ในช่วงสงกรานต์ก็คือวันที่ สิบห้า เมษายนนี้แล้วนะครับ แล้วกินเวลายาวนานเกือบ ยี่สิบ วัน ไปเดินหน้าอีกทีหนึ่งก็นู่นนะครับ หลังวันที่ สี่ เดือนพฤษภาคมเลยก็ว่าได้นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ นี่แหละครับ มีมุมแบบนี้แล้วอยู่กันยาวนานเดือน สอง เดือนเนี่ย อาจารย์ก็เลยมีเรื่องอยากจะฝากบอกครับ ว่าจะทำสี่เรื่องนี้ได้นะ โอ้โห รับรองสบาย รวย เฮง สำเร็จ เจริญรุ่งเรืองแน่นอนนะครับ ตรงนี้ เริ่มแรกครับ ข้อที่หนึ่งครับ ตัวเรานี่แหละครับ ต้องไม่ประมาท และก็ควบคุมอารมณ์ ความคิดจิตใจสุขภาพดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ เพราะดาวพุธเนี่ยเป็นดาวประจำตัวเรา ไปเจอกับพระราหูเขาเรียกว่าพุธอันธพาลวิวาทราหู เห็นไหมจะมีเกณฑ์ทะเลาะวิวาท และยิ่งพุธถอยหลังพักองศาดาวตัวเองก็อ่อนกำลังก็มีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วย เห็นไหมแต่ถ้าเราหันมาดูแลสุขภาพออกกำลังกาย มีสติไม่ประมาท ช่วงเวลานี้ต้องคิดก่อนพูด คิดก่อนโพสต์ ทำใจร่มๆสงบเย็นๆไว้นะครับ เนี่ยถ้าทำได้นะรับรองครับ ดีแน่นอนเพราะว่าดาวพุธเนี่ยนะ อยู่ในเรือนลาภะได้หน้าละอุดมเกณฑ์ เห็นไหมครับ เราจะมีอารมณ์ที่แปรปรวนมากขึ้นเพราะไปอยู่กับดาวอาทิตย์ ก็ร้อนแรงไง สองไปอยู่กับพระราหู โอ้โห ก็ช่างสังเกตจับผิดเกมยิบย่อยอะไร เป็นหมดอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องเรียกว่าใจเย็นๆนะครับ อี คิว อารมณ์สำคัญที่สุดผมมองเรื่องของอารมณ์กับปากนี่แหละ ถ้าควบคุมสองอย่างนี้ได้นะ สบายไปแล้ว ข้อแรกดีแล้ว ไม่เกิดเรื่องราวร้ายๆนะครับ ต่อมาครับ ข้อสองครับ ดาวพุธยังเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ พันธุไปเจอคู่ศัตรูครับ ก็คือบ้านรถที่ดิน เพราะฉะนั้นเช็คเลยนะครับ ระบบฟืนไฟในบ้าน มิเตอร์ต่างๆนะครับ safety cut ระบบตัดไฟนะครับสายไฟรั่วไหมอะไรแบบเนี้ยระบบน้ำมีน้ำรั่วน้ำซึมน้ำหยดไหมอะไรแบบนี้แหละครับหรือข้าวของที่อยู่ในบ้าน ทีวีตู้เย็นนะครับ ตรวจสอบให้ดีแล้วบางทีเราไม่อยู่บ้านเพราะเป็นช่วงสงกรานต์เห็นไหมแล้วมันเกิดรั่วอะไรขึ้นมาเนี่ยโอ้โหมันจะมีปัญหานะครับตรงนี้ถ้าเราเช็คตรวจสอบ ข้าวของเก็บให้ดีเก็บให้มิดชิดปิดบ้านให้ สนิทใส่กรนะครับเพราะว่าอะไรบางทีเราออกจากบ้านไงแหมแล้วก็เป็นช่วงเวลาของโจรขโมยเลยยิ่งมีดาวคู่ศัตรูแบบนี้ก็จะเกิดขึ้นได้แต่ถ้าเราตรวจเช็คบ้านแล้วนะครับไปไหนมาไหนก็เรียกว่าล็อกให้ดีล็อกกุญแจอย่างดีหรือยุคสมัยใหม่เป็นยังไงครับใช้ดิจิตอลครับเอออันนี้ก็ยิ่งดีเลยนะครับเดี๋ยวนี้มีเปิดปิดแอร์พัดลมไฟ อ่าหรือเข้าบ้านเนี่ยก็ใช้เป็นคีย์การ์ดใช้เป็นรหัสผ่าน password ตัวเลขเนี่ยเห็นไหม หรือเราสั่งผ่านมือถือได้อะไรอย่างเงี้ยอ่าถ้าใครมีก็ ยินดีด้วยนะครับตรวจสอบได้ตลอดเวลาถ้าใครไม่มีก็เช็คให้ดีก่อนออกนะครับนะหรือถ้าเราอยู่บ้านเราก็ต้องตรวจสอบให้ดี รวมไปถึงเรื่องรถ จะขับไปไหนมาไหนเนี่ยเห็นไหมหรือไปต่างจังหวัด แน่นอนครับมีดาวแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องไม่ประมาทขับช้าๆไม่ขับเร็วเกินไปนะครับไม่ประมาทในการขับรถเช็ครถก่อนสตาร์ทอ่าแบตเตอรี่ อ่าเรียกว่าอะไรน้ำมันพอไหมแบตเตอรี่ไฟ ในรถรถมีสมรรถนะที่พร้อมจะวิ่งไหมอะไรแบบนี้นะครับ นะและยิ่งถ้าเป็นรถ อี วี รถไฟฟ้าอีกโอ้โหบอกเลยคนเดินทางกันเยอะนะครับวางแผนการชาร์จดีๆมีแผนหนึ่งแผนสองนะครับเตรียมอุปกรณ์การชาร์จไปด้วยนะอันนี้ฝากไว้เลยนะครับแอป แอปชาร์จรถก็ต้องมีไว้นะครับในมือถือนะครับ แล้วเวลาขับอีกก็อย่าหัวร้อนไปเจอปาดเจอแซงเจอซิ่งอะไรต่างๆเห็นไหมเพราะพุธอันธพาลวิวาทราหูไงก็จะมีปัญหาได้ถ้าหัวร้อนขึ้นมาก็เป็นข่าวเป็นคลิปหรือเจ็บตัวหรืออุบัติเหตุได้หมดนะครับเพราะนั้นฝากไว้ด้วยแล้วเมาไม่ขับเห็นไหมอันนี้ระวังเลยเพราะดาวตัวเองเดินถอยหลังอยู่ในช่วงสงกรานต์ไม่ดีนะครับเพราะนั้นไม่ดื่มไม่เมาเมาไม่ขับอ่าอย่างเงี้ยดีที่สุดแล้วก็พูดจากับคนดีๆในบ้าน นะครับ เพราะจะมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกันได้ไงถ้าเรารู้ก่อนอย่างเงี้ยเราก็มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาบอกแบบนี้แหละเออก็พูดจากันดีๆปากหวานๆใจเย็นๆมีอะไรก็ค่อยพูดค่อยจาค่อยเคลียร์กันอันนี้ผ่านได้และดีไม่ดีนะได้โชคได้ลาภด้วยนะถ้าพูดจากันดีๆเพราะไปอยู่ในเรือนลาภะได้นะละอุดมเกณฑ์ครับเห็นไหมนี่คือข้อสองนะครับ ข้อสามครับ ตรวจสอบเอกสารสัญญาให้รอบคอบที่สุดนะครับถ้าจะมี เรื่องมีราวต้องทำต้องเซ็นภายในสองเดือนนี้ไงขอแค่สองเดือนนี้เองครับเพราะหลังวันที่สองมิถุนายนดาวพุธก็ย้ายออกไปแล้วไม่เจอพระราหูก็ไม่มีปัญหา หาคนมาช่วยตรวจเลยนะครับจะดีเขาเรียก double check เนี่ยนี่ก็ได้นะครับหรือ ถ้าเลื่อนได้อะอย่าเพิ่งเซ็นนะถ้าไม่รีบอะไปเซ็นหลังมิถุนาดีกว่านะครับก็จะดีกว่าอ่าเห็นไหมก็จะไม่พลาดหรือเช็คให้ชัวร์ก่อนเดินทาง อ่าเพราะอะไรเพราะดาวอาทิตย์เห็นไหมก็จะมาตั้งแต่กลางเดือนช่วงสงกรานต์แหละอ่ากลางเดือนเมษาถึงกลางเดือนพฤษภาเลย ก็อาทิตย์ไปเจอพระราหูก็เป็นคู่ศัตรูนะครับ ซึ่งอาทิตย์มาจากเรือนสหัชชะเช็คให้ชัวร์ก่อนเดินทางว่าไปจริงไหมมีงานที่ปลายทางไหมไม่ใช่ไปฟรีไปเกอร์อีกหรือหลงอีกอะไรอย่างเงี้ย จี พี เอส พาไปหลงก็ดูรอบข้างดูบริบทด้วยนะครับ แล้วก็แก๊ง call center ครับส่งข้อความมา message มาหรือโทรมาเนี่ยไม่รับตัดสายทิ้งมีข้อความแปลกๆก็ไม่ต้องสนใจไม่ต้องไปกดลิงก์ดูไม่งั้นก็ ดูดเงินเราเกลี้ยงอีกเห็นไหมเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องที่ต้องฝากไงถ้าเราไม่ทำเราก็รอดเราก็รวยก็มีเงินมีทองใช้นะครับตรงนี้หรือสำรองข้อมูลไว้ พวกโทรศัพท์มือถือแฮงหายหรือ คอมพิวเตอร์มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมก็ฝากไว้หน่อยนะครับ นะแล้วเดี๋ยวพอดาวพฤหัสย้ายเข้ามาอีกอ่าก็กลายเป็นกลายเป็นดีไปนะครับก็เหมือนเป็นตัวช่วยแหละแต่ดาวพฤหัสมาก็มาวันที่สิบเก้าเห็นไหมแต่ช่วงวันนี้เรามีสิทธิ์เจอได้ก่อนนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องฝากนะครับ ข้อสุดท้าย ความรักครับ ยิ่งดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตานิด้วยครับ มาผสมโลงเจอทั้งราหูอะไรอย่างเงี้ยนะครับคนโสดไม่อ่อนไหวง่ายนะครับอย่าหลงคารม เพราะไอ้พุธราหูนี่แหละจะเจอผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้หรือความรักเรามันจะไปโดนหลอกโดน โดนอะไรเนี้ยได้ง่าย นะครับยิ่งถ้าเจอจากโลกออนไลน์ยิ่งต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษหรือเราเจอมาแล้วจากคนใกล้ตัวแนะนำหรืออะไรก็ตามเนี่ยช่วงนี้อย่าเพิ่งตกลงปรงใจเช็คก่อนคุยเฉยๆก่อนหรือตรวจสอบเลยนะครับ เอาให้ละเอียดนะถ้าละเอียดที่สุดแล้วไม่เจออะไรก็ <coughs> ได้อยู่นะครับตรงนี้ ส่วนคนมีคู่ก็ อดทนเข้าใจ แนะนำพูดจาหวานๆพูดจากันดีๆมัทุรสวาจานะครับแล้วออดอ้อนหน่อยนะครับเราก็จะผ่านได้เพราะอย่าลืมว่าดาวแฟนเราก็ไปลอยอยู่ในเรือนลาภะได้นะละอุดมเกณฑ์ถ้าทำตัวดีๆน่ารักน่ารักนะเขาก็จะเปย์จะให้ของดีๆพาไปกินอะไรดีๆมีความสุขสนุกสนานสวีวีวีกันทีเดียวเชียว เนี่ยมันประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหมถ้าทำสี่ข้อนี้ได้นะผมเชื่อเลยครับว่า รอดด้วยสำเร็จร่ำรวยมีความสุข ได้เงินได้ทองมีโชคมีลาภอีกโอ้โหครบเลยนะครับตรงนี้ อ่าแล้วก็ฝากเรื่องทำบุญครับ พุธเจอพระราหูทำบุญเช่นหนังสือสวดมนต์สังฆทานยาบริจาคเครื่องมือแพทย์พัดลมแอร์อะไรแบบนี้จะปังจะดีนะครับอ่าฝากไว้นะ อ่าและใครที่อยากดูดวงเจาะลึกกับอาจารย์เกตเทวานะครับ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะและทำตามได้เลยก็จะได้ดูดวงกันไวมากหรือสองฟังต่อให้จบจะมีบอกว่าดูแล้วได้อะไรบ้างค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไรและยังมีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลมีไว้ดีอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกตเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับบวกดาวจรอีกสิบดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ at sign Great เทวาหกห้านะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้ และจังหวัดเกิดนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ